HORO BRIEF สรุปดวง สิบ นาทีกับอาจารย์มุก
สวัสดีค่ะ ชาวช้อนส้อม
สวัสดีค่ะ ว้าย เดือนนี้นะคะอาจารย์มุก ดาวศุกร์ย้ายอีกแล้ว
ดาวศุกร์ย้ายตลอดเวลา แต่ครั้งนี้ดาวศุกร์ไม่วิปริตอ่า
อ่า ต้องเฮกัน
ใช่ค่ะ มันเป็นคุณกับทุกๆลัคนาราศีเลย ซึ่งเดี๋ยวครั้งเนี้ยเราจะมาดูกันว่าดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้ ดาวศุกร์ย้ายแบบดีๆ สวยๆเนี่ย เป็นคุณยังไงในแต่ละลัคนา เพราะดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความรักและการเงิน
ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกริ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งให้เราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ลัคนาราศีสิงห์ค่ะ
สิงห์สิเคอสิงห์ค่ะสิงห์ค่ะ
ดาวศุกร์ย้ายแล้วนะคะสิงห์
อยากจะบอกเลยว่าตั้งแต่กรกฎามา ดาวศุกร์เดินไม่วิปริต เดินสวยงาม สวยงามจริงๆ ไล่ลามมาเลยนะ ตั้งแต่การงานลงมาลาภะ
ไล่ลามมาก็คลองตัน อ่ะ
เอาจริงๆนี่ก็
ไอ
แผนที่ประเทศไทยก็ไม่รู้เรื่องนะ ลามเนี่ยไม่ได้มาของตัน โอเคนะ
อะไรไล่มาเลย
อยากเล่นมุกแหละ อยากเล่นมุก เราต้องเข้าใจเขานิดนึงนะคะ โอเค ทีนี้เนี่ยพอยก็คือว่าดาวดาวศุกร์อ่ะเขาเดินสวย
ค่ะ
ดาวศุกร์อ่ะเป็นดาวแห่งความรักและ
การเงิน
เงินเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักและการเงินจะโฟลว์แบบไหนทุกๆลัคนาต้องอยากรู้
ใช่
อืม
รวมถึงสิงห์ด้วย
รวมถึงสิงห์ด้วย คราวนี้เนี่ยสำหรับชาวสิงห์บอกเลยนะคะ ว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดาวศุกร์เนี่ยมันไปตกวินาศ
ค่ะ อืม
ฟังแล้วก็
น่าใจหาย
น่าใจหาย แล้วเขาเป็นราชาโชคได้มาตรฐานดวงดาวราชาโชคและเล็งดาวเสาร์ด้วยที่เป็นเกษตรอยู่
อืมอืม
คราวนี้เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันนิดนึงนะแต่อย่าเพิ่งตื่นเต้นร้อนใจไป
ค่ะ
เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยดาวศุกร์ของคุณเนี่ยมันคือดาวแห่งเรื่องของการงานและเพื่อนฝูงหรือการสื่อสาร
อื ม
การเดินทาง
อ๋อ แสดงว่าดาวศุกร์ของแต่ละลัคนาก็ไม่ได้หมายถึงเรื่องเดียวกัน
ไม่ได้
โอเค
ใช่ไม่ได้หมายถึงเรื่องเดียวกัน แต่ในภาพรวมดาวศุกร์สามารถที่จะดูและทำนายเกี่ยวกับความรักแล้วก็เรื่องของการเงินได้นะคะ
การเงินได้
แต่ว่าสำหรับคุณนะคะ ชาวสิงห์มันจะไปในเรื่องของการงานในช่วงกรกฎาที่การงานดี
ค่ะ
การงานดีมากเพราะดาวศุกร์เป็นเกษตร การสื่อสารดีมาก
อ่า
การพบปะเพื่อนฝูงนำงานมาให้คุณ อะไร
ยาวๆถึงสิงหาเลยไหมคะ
ยาวๆไปถึง อ่าไม่ เพราะว่าแต่สิ่งนั้นมันลีดมา มันอาจจะส่งต่อมาให้กับเดือนสิงหา
อ่า
เดือนสิงหาย้ายมาลาภะ เดือนสิงหาย้ายมาลาภะเนี่ย ตอนวันที่แปดสิงหา
โอ้
ยาวไปถึงวันที่สองกันยา
ดูเลิศตั้งแต่ต้นเดือนอ่า
เลิศปะลาเลิศนะ แล้วเดี๋ยวเขาอ่ะก็จะย้ายมาทับตัวคุณ
ค่ะ
ต่อเลยหลังจากวันที่สองกันยา
อืม
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกก่อนนะคะว่าสำหรับดาวศุกร์อะตอนในช่วงของที่เขามาพบลาภะ ลาภะหมายถึงอะไร
ค่ะ
งานเสริม งานพิเศษ งานงอก แต่งอกในทางที่ดี ไม่ใช่ถั่วงอกพิเศษ
อ่า อ่า
โอเคป่ะ เพราะฉะนั้น
<laughs>
การเงินของคุณเนื่องจากดาวศุกร์มันบอกถึงเรื่องของการเงินการงานด้วย เอ้ย การเงินกับความรักด้วยอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยนั่นคือแปลว่าช่วงนั้นน่ะ
ค่ะ
คุณมีโอกาสเลยนะ ที่งานทำเงิน
เงินทำงาน
เงินทำงาน connection สร้างงาน
อืม
connection สร้างเงิน
อ่า
เข้าใจใช่ปะ
อันนี้คือยาวๆไปถึง
ยาวไปถึงเมื่อไหร่ ยาวไปถึงแปดสิงหา
อ๋อ
ช่วงนั้นเป็นจุลจักรนะคะ มาตรฐานช่วงนั้นเป็นจุลจักรยาวไปถึงแปดสิงหาช่วงนั้นเป็นจุลจักร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย จุลจักรคล้ายๆมหาจักร
ค่ะ
แต่ต่ำกว่ามหาจักรหน่อย เพราะยังไง จุลจักรคือเมื่อคุณนะ ชาวสิงห์อยากที่จะแบบเหมือนแบบต้องพุชพลังพอสมควร
คือต้องลงมือทำ
ใช่ เราก็ต้องเต็มที่กับมันมากๆถึงจะยิ่งใหญ่ได้
อ่า อ่าคือคือถ้านอนเฉยๆก็
นึกออกป่ะ ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นในช่วงนั้นน่ะ งาน connection สร้างเงินสร้างงานสร้างรายได้
สร้างรายได
แล้วก็สร้างอาชีพเสริมอาชีพพิเศษที่ดี
้ ค่ะอ่า
แล้วหลังจากนั้น หลังจากวันที่แปดเดือนแปด
อืม
ดาวศุกร์เข้ามาเป็นราชาโชคที่ภพวินาศ ยิงยาวไปจนถึงเดือนกันยา
โหนะดูน่ากลัว
ดูน่ากลัวนิดนึง
อ่า
แต่มันมีสิ่งที่ควรระวังและสิ่งที่ดี
ค่ะ
สิ่งที่ควรระวังก็คืออะไร เราพูดถึงสิ่งควรระวังก่อน สิ่งที่ควรระวังคือระวังในเรื่องของความสัมพันธ์
อ่า
เข้าใจปะความสัมพันธ์ ดาวศุกร์ก็คือเรื่องของความรักอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เป็นความสัมพันธ์ของอะไร ของเพื่อนฝูง ของ connection
อ๋อ
ที่เราอะได้ดีลมาได้อะไรมา จะทำให้ผิดใจ หรือจะทำให้รู้สึกเสียอกเสียใจ
อ
เพราะว่าศุกร์เล็งเสายังไงก็มีเรื่องให้เสียอกเสียใจหน่อย
ืม ค่ะ
นึกออกไหมคะ และอาจจะมาแบบปุบปับรับโชค เข้าใจปะ ปุบปับก็เฟลอะ
อ๋อ
อ่า อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากวันที่สองกันยา มันเข้ามาทับตัวคุณดาวศุกร์ ช่วงนั้นคุณจะแฮปปี้ดีดาพอสมควร
ค่ะ
นะ และเดี๋ยวเราบอกเลยว่าแฮปปี้จริงๆ
อืม
เออ ดังนั้นเนี่ย ภาพรวมๆไม่ได้แย่เลย ในส่วนที่บอกว่าสิ่งที่ดีไม่ใช่ข้อควรระวัง
ค่ะ
นะสิ่งที่ดีที่ดาวศุกร์เป็นราชาโชคอยู่ภพวินาศคืออะไร อาจจะมีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารประสานงานกับต่างประเทศ ไม่ว่าจะเรื่องงานก็ได้มาอย่างง่ายดายเพราะว่าตรงในช่วงนั้นตรงนั้นเนี่ยเป็นราชาโชคราชาโชคเป็นโชคของราชา
อืม อ๋อ
เข้าใจปะโชคของราชาพระราชาได้โชคมาอย่างง่ายดาย
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นน่ะยิ่งมีการติดต่อประสานงานทางไกล
แต่อยากเป็นราชินี
เชิญโอเคยิ่งมีติดต่อประสานงานทางไกลเราพูดต่อกันนะยิ่งมีติดต่อประสานงานทางไกล
ก็ยิ่งดี
ก็ยิ่งดีเพราะว่ามันก็จะได้โชคของราชานะโชคของราชาจุดๆนี้จะได้ในเรื่องของการงานอย่างแน่นอน
อ่า ค่ะ
การเงินอย่างแน่นอน
เงินอย่างแน่นอน ค่ะ
ความรักก็เกี่ยวข้องด้วย
อ่านึกว่าอย่างแน่นอน
อ่า ก็เกี่ยวข้องด้วยเพราะเพราะว่าอย่างที่บอกอะบอกว่าความรักอะมันอาจจะอึนๆนิดนึงเนื่องจากดาวศุกร์เจอดาวเสาร์เขาเล็งกัน
ค่ะ
มันก็อาจจะมีจุดจุดนั้น
อืม
ยิ่งใครที่แบบแอบชอบเพื่อนอะก็จะยิ่งแบบได้รับผลกระทบนิดนึงนึกออกไหมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่รักต่างชาติรักต่างภาษาอันนั้นนะโอเคสุขภาพ
อืม อืมฮึ เออ
สุขภาพอะสิงหาเนื่องจากสิงหาดาวศุกร์อะเขาไม่อยู่ในภพวินาศตั้งแต่วันที่แปด
สิงหาอะไรอาจารย์
สิ
หาเจอยัง <laughs> เนื่องจากวันที่แปด
เออเนื่องจากวันที่แปดสิงหาเนี่ยจนถึงสองกันยาเนี่ยดาวศุกร์เขาไปตกภพวินาศเพราะฉะนั้นอาจจะต้องกินน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆหน่อยเพราะระวังเรื่องของระบบปัสสาวะนะคะท่อปัสสาวะ
อ๋อ จ้ะ
แล้วก็การเป็นเอ่อกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับแบบต่อมน้ำลงน้ำเหลืองเรื่องของแบบเรื่องของน้ำในร่างกาย
อืม ค่ะ อืม
นะความแห้งของผิว
อื
อะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยต้องระวังนะคะ
ม ค่ะ
อ่าระบบตรงระบบไตอะไรพวกเนี้ยต้องระวังผิวรอกผิวแห้งเนี้ยมีความเกี่ยวข้องอยู่อ่า
อืม เนาะ อืม ครีมเข้าไหมเนี่ยอ๋อเปล่ายังโอเค
เข้าได้แต่รอไว้เทคหน้า
อ่า
อ่ามีมาจ่อแล้วนะจ๊ะว่าไป <laughs> โอเคต่อต่ออีกหนึ่งสองเรื่องสำหรับเรื่องสุขภาพเราต้องเอาให้จบเรื่องเกี่ยวกับเอ่อไมเกรน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ปวดหัวอันนี้ดาวสิงห์จะมีเป็นเนื่องๆนะคะเรื่องของไมเกรนเรื่องการปวดหัวเรื่องอาการอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าดาวพฤหัสอ่ะเขาตกมรณะ
ค่ะ
และเขาตกมรณะยิงยาวมาตั้งแต่เมษาดังนั้นเนี่ยเอ่อคอบ่าไหล่ไมเกรนปวดหัวหรือกระเพาะอะไรพวกเนี้ยมันจะมานึกออกปะกรดไหลย้อนอะไรพวกเนี้ยมันจะมาเพราะฉะนั้นใครที่ดูแลรักษาสุขภาพอยู่แล้วอันนั้นนะอาจจะเกิดน้อยหน่อยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ไม่ได้ดูแลรักษาสุขภาพเวลามันมีในเรื่องของความเครียดหรือของความกังวลเข้ามาให้กังวลเยอะๆมันจะเครียดแล้วปนกับช่วงสิงหาดาวศุกร์อะมาเล็งกับดาวเสาร์แล้วมาเจอดาวเกตอยู่ในภพอริด้วยตรงนั้นนั่นแหละจะเป็นช่วงที่คุณจะคิดฟุ้งซ่านเยอะ
อืม อืม ค่ะ อืม ใช่ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะชาวสิงห์นะเดือนสิงหานี้นะคะให้ทำบุญ
ค่ะ
ยังไงต้องทำบุญนะคะ
ค่ะ
ทำบุญยังไง ข้อแรกเลยเนี่ยทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อพระปางนาคปกก็ได้
ค่ะ
แล้วก็ใส่บาตรได้
ค่ะ
นะคะ ไหว้พญานาคได้ใครสามารถที่จะเดินทาง ไปไปถ้ำนาคีนาคาหรือว่ามีการเดินทางไกลหรือไปไหว้พระไหว้เจ้าไหว้พระเก่าวัดอะไรก็ว่าไป
ไป นะคะอ่า ก็ยินดี
ก็ยังดี
อ่า
นะคะอยากให้ไปเพราะว่าสิ่งสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณอืมพอช่วงเดือนสิงหาคุณอาจจะมีเรื่องกังวลใจแล้วก็คิดเยอะคิดมากเนี่ยเวลาดาวเกตอยู่ในภพอริยนะคะแล้วก็ระวังแข้งระวังขานิดนึงเพราะว่าในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
กระดงกระดูกอะมันก็อาจจะเป็นโรคแบบลมเพลลมพัดมามาไปไป
ค่ะ
นะเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมารักษาปุ๊บเดี๋ยวดีพอเดี๋ยวแป๊บแป๊บ
สามวันดีสี่วันไข้อ่า
แป๊บแป๊บก็หายหายเสร็จปุ๊บอ้าวปวดใหม่อีกแล้ว
อ๋อ
เออทั้งกระดูกทั้งกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะรุมเร้าคุณพอสมควรชาวสิงห์
แล้วมันมีวิธีเสริมนอกจากทำบุญด้วยไหมคะ
มีแน่นอนเพราะว่าอันนี้มันเป็นศาสตร์ที่เราศึกษาขึ้นมาแรมปีนะคะเนี่ยแล้วเขาก็เป็นหุ่นทดลองให้ดิฉันอยู่เยอะนะคะ
อ่า ค่ะ แต่มันได้ผลจริงมันได้ผลจริงเนี่ย
อ่ามันได้ผลจริงคุณชามนี่คือรีวิวมาโดยตลอดรีวิวกันเอ่งเพราะว่าเราอยากรู้มันได้ผลไหมรวมไปถึงเราก็ให้ลูกดวงหลายๆท่านนะทดลองใช้
ใช ค่ะ
ซึ่งก็คือตอบโจทย์อยู่มากนะคะว่าได้ผลดีและ
ค่ะ
feedback กลับมาดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่เราจะบอกเนี่ยมันเป็นภาพรวมนะคะ เป็นภาพรวมของดาวจร
อืม
นึกออกป่ะเนื่องจากว่าของคุณอ่ะจริงๆแล้วอ่ะดาวพุธอ่ะเป็นดาวของดาวพุธเป็นดาวของการเงิน พอเป็นดาวของการเงินอยากให้เสริมเงินเงินทับตัวพอสมควร
ค่ะ
เงินทับตัวพอสมควรโดยเฉพาะ ช่วง เนี่ยแหละกรกฎาสิงหากันยา
ค่ะ
ตลอดเลยนะอยากให้เสริมกันนิดนึง ดาวพุธจริงๆแล้วเป็นชุดสีเขียว ถูกปะ
อืม
คุณใส่สีเขียวเน้นสีเขียวกันเยอะๆอันนี้ได้
อ๋อ ชุดเขีย
ชุดเขียวชุดเขียวนี้ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งมฤตยูของคุณเข้ากรรมะพอมฤตยูของเข้ากรรมะปุ๊บอะจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานยังไงก็ตามตั้งแต่เจ็ดกรกฎาคมให้ไปฟังคลิปมฤตยูย้ายนะเพราะว่าสิบนาทีตรงนี้มีน้อยมากดิฉันพูดไม่ไหว
ว
<laughs> คราวนี้ เอ่ออันเนี้ยพอมฤตยูย้ายปุ๊บให้เสริมเสริมเลยนะคะ
ชุดเขียวสดๆแบบนี้ได้เลย
ชุดเขียวใส่สดๆแบบนี้ได้เลยเพราะว่ามฤตยูเขาเวลาเขาย้ายช่วงย้ายเขาไม่ได้ชอบสีดำๆ
อ่า อืม
อ่ะใส่ชุดเขียวไปเลย
ยาวๆไป
ยาวๆไป colorful ยาวๆไปอาจจะประมาณแบบครึ่งนั่นจนถึงกันยาก็ได้เป็นช่วงรับทรัพย์
อ่า ค่ะ
คิดซะอย่างนั้นนะคะส่วนแหวนล่ะแหวนเนี่ยเสริมไปเลยค่ะนิ้วนาง
นิ้วนางข้างขวา
ข้างขวานางข้างขวานะคะเสริมไปเลยใส่เป็นแหวนเพชรล้อมก็ได้
อ่า อ่า
นะหรือว่าเป็นผัวเพชรก็ได้เล็กๆก็ได้
อ่ะเพชรแบบนี้ก็ได้
เพชรแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ยังไงก็ตามดาวศุกร์เขาเดินดีดาวศุกร์กำลังสวยเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวศุกร์อ่ะให้ใส่ช่วง
เพชรแบบนี้ก็ได้
หลัง วันที่ดาวศุกร์นะคะ ให้ใส่หลังวันที่สองกันยานะคะ
โอเค ใส่นิ้วโป้งข้างซ้าย
ใส่นิ้วโป้งข้างซ้ายวันที่สองกันยานะคะ
ค่ะ
โอเค เสริมแบบนี้เลยค่ะ ลองดูค่ะ
อ่า ส่วนเสื้อ เสื้อ เสื้อ
เสื้อตัวนี้สวยมากรู้สึกว่าเอ่อกระดุมก็
ฮ่า
กระทบตาฉันเหลือเกิน ทำไมมันวาวขนาดนี้
อ่า กระดุมมุกแท้นะจ๊ะ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ่าก็ไปสอยกันได้ เสื้อสดๆแบบนี้ สวยๆแบบนี้ ของ
ที่ไหนคะ
ร้านเด็กมีนะคะ แบรนด์เด็กมีที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นสองนะคะ
อ่า
แล้วก็เขาก็ขายในออนไลน์ด้วย
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะถ้าเกิดใครคิดไม่ออกบอกไม่ถูกอยากจะต้องใส่ชุดนี้คลิกเข้าไปเลยนะคะ
อ่า ใช่
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นโชคดีนะคะ ขอให้เสริมแล้วได้ผล
โชคดีค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สุดท้ายค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดทุกอย่างไปเล
กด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 รัว
ย บาย
บายค่ะ